สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ที่รับชมช่อง Gon Crazybus Thailand อยู่ในตอนนี้นะครับผม คลิปนี้ครับวันนี้หลังจากที่ห่างหายไปนาน คลิปนี้เราอยู่กันที่ร้านของฝากแม่กิมลังเพชรบุรีครับ จะพามาชมขบวนรถบัสครับ ขบวนเจ็ดบัสครับผม จะพาไปชมใกล้ๆ นี่นะครับ ขบวนนี้นะ ขบวนเจ็ดบัสครับ ส่วนสองคันนี้เขาแยกกันมานะครับ คันสีม่วงนี่ซับสิงห์ทองครับ คันนี้รถหล่อจากเมืองราชบุรีครับ อังคารทัวร์ครับคันนี้ ไปครับ เดี๋ยวพาไปชมขบวนเจ็ดบัสกัน เดี๋ยวพาไปชมข้างหน้าก่อนดีกว่า คันนี้ครับ จอมทัพเมืองโอ่งครับ รถเสี่ยมอสนภาพรนะครับ แก๊ปสองชั้นครับ สิบสองนิ้ว สิบสองดอกครับ สวยๆ โหดๆเลย ไปดูใกล้ๆครับ แก๊ปประตูนะครับ ดอก สิบสอง นิ้วนะครับ ห้องคนขับครับ ตรงคอนโซลหน้าตรงนี้ทำมาใหม่ด้วยนะครับ สวยงามมาก คอนโซลกลางก็มีไฟนะครับ คอนโซลกลางก็สวยนะครับ ครับจะพาไปชมอีกคันกันต่อไปเลยครับ
Hey, everybody hands go.
เรียนจบก็ไปทำงานเรียนเผาถ่านอยู่มางานบ้านเรา ลุกจากที่นอนรีบจองกองเขาเอาปลาสิเราเข้าไปแบกฟืนมาพักผ่อนหลับเป็นตอนกลางวันร้องเพลงดังลั่นบ้านกับเสียงปืนพอตกเย็นค่ำลงกลางคืนบ้านแบกฟืนเอาไปไว้สุมไฟ อยู่กับบ้านจังหวัดกาญจนบุรีบ้านเลขที่เจ็ดสิบสี่จำได้ น้องคนมาคอยน้องคนมาคอยรีบคอยไม่ใหญ่ถ้าหากว่าคุณสงสัยโอ้โห อย่าได้รับมารูปใจ กับสุดร่างกายทั้งมือซ้ายดำหน้าสิบสี่มาเป็นเวลาช้าก็เราไม่ก็ร่วมกันในทุกคนทุกวันที่เขา เดี๋ยวต้องขอครับผ
คันนี้คันสุดท้ายครับปิดท้ายขบวนครับนภาพร ทราเวลครับ รถจากบ้านเสี่ยมอสเหมือนกันนะครับผมอันนี้เป็นเสาคู่นะครับ แต่ก็เป็นเสาคู่ที่ยังรอรออยู่ครับ มุมท้ายๆครับมุมด้านหลังครับประมาณนี้เลย รอๆเลยครับขบวนนี้เจ็ดบัสนะครับ คลิปนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์นะครับถ้าชอบวิดีโอฝากแชร์ด้วยนะครับ Gon Crazy Bus Thailand นะครับสวัสดีครับผม
They, but, they, oh, they, oh, they, but, they, oh, they, oh, they, but, they, oh, they, oh, they, but, they, oh, they, they, oh, but, they, oh, they, oh, they.